ให้ฟังจากปากปู่ครับว่าปู่สิเว้าตัวแบบใดเนาะครับเนาะ
ซุยเนาะ
สวยอีกปู่
0 08
ครับ
08 18มันก็บ่ขายอันเลข
เออ เออมัน
จักมันได้มาแต่ไสจังใดเฮาได้บ่ได้ถือเขาซั่น
เออ มันสุยหลายหม่องอยู่เด้ปู่บ่อนมีแต่เฮาเด้สุย สุยหลายอยู่
อันลางคนซื้อ18ให้18แต่ที่แรกก็ บ่ได้เงินซังซี่นะ
เออเอาคือเป็นจังซั่นปู่
บ่ได้เขาบ่จ่ายเด้
เอา
ที่แรกว่าสิจ่ายครึ่งนึง
เออ
มานี่ถือหลายๆบ่จ่ายซ้ำ
เอาโอ
มันก็เฮ็ดหยังบ่ได้แล้วหวยใต้ดินเนาะ
้ โอ้ยมันมีแต่แนวอะนะ
ไป บ้านดุงอะได้มือ
เออปู่ไปไสบ้านดุงนี่ปู่
ไปมองวัดนั่นล่ะ
วัดอันลูกศิษย์ปู่นะวัดไอ้
วัดบัวล่ะ
วังนาคีสามนี่บ่
นั่นล่ะ
มันอยู่หม้องไหนปู่
ก็ อยู่บ้านโนนประเสริฐ
บ้านอิหยังก่อ
บ้านโนนประเสริฐ
โนนประเสริฐ
เลี้ยวเข้าบ้านนาหงอะนะ
เดี๋ยวผมจดอันเบอร์ปู่ไว้ก่อนเบอร์อันทางไปก่อน ผมสิอัน
งวดนี้นั่นก็ คิดว่ามันสินั่นอยู่ดอก
ครับ
ไอ้ผู้หญิง สองคนเหมือนย่างน้ำก้นพระ
เออ
ย่างออกหน้าพระพระย่างน้ำก้น
อืม ครับ
ผู้หญิงสองคน
ครับ
คือกัน
เออ
บัดนี้ ผู้หญิงผู้นั้นว่าเอ้ามึงว่ามันเลขสิออกตัวใดว่าซั่น
เออ
เมื่อกูก็ว่า48นี่แหล้วว่าซั่น
อืม
48 58เพิ่นว่า
โอ้
แม่นบ่กูว่ามัน248เด้อว่าซั่น
เอ้า เลขสามตัวก็ได้248ครับ
248ว้าแม่นบ่ว่าซั่นเถียงกันอยู่ซั่นล่ะ
อืม เออ
บัดนี้พระตัวนั้นอวยมัน63ตัวซั่น
เอออืม
เท่านั้นเด้
อืม
เอามาสั่งเป็นจังซั่นเด้อหั่น
ครับ248
248เถียงกันยาวออกหน้าพระอันแหม
อืมครับ
พระกับพระนุ่มๆอยู่ดอก
ครับ
ฝันอยู่หั่นล่ะอยู่กับตรงอ่างน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่ล่ะ
ครับ 48
ผู้หญิง
58
นั่นล่ะผู้หญิงก็ทอกันทอกันเด้
63อืมผู้หญิงทั่วกันติปู่
ผู้หญิงทอกันผู้เป็นสาวแล้วล่ะ
อืม เออ
มึงว่าเลขสิออกตัวไหนว่าซั่นอีทั้งหน้าถามอีทั้งก้น
เออ ครับ
โอ้ย48 58แล้วว้ายมันบ่แม่นดอกซั่น
เออ
มันต้องออก248แม่
เออ
จมกันดูแล้ว
อืม
พาอวยขึ้นมา
อืม
โอ้ย63ตัวว่าซั่น
เออ เออ โอ้โห บัดคุยกันอยู่ว่าบัดวางซั่นว่าติอืม
มาว่าจังซั่น
อืม อืม
เพราะงั้นก็คือกันนั่นล่ะเอาปลามาถวายน่ะ
อืม เออ
ถวายน้ำเขามันดิ้นอยู่18อยู่เขามาฮอดตัวนี่มันตาย
เออเออ
มันเป็น08ออก18ซ้ำ
เอามาตายนำเจ้าของว่าติโอ้ย
ดึงไปดึงมาได้ตัวนึงมัน ไอ้ ลอตเตอรี่ 18
ครับเออแล้วได้ใบหนึ่ง
ใบนึง
โอ้ โชคดีอยู่ตัวนั้นนะ
มันหาบ่เห็นหลายก็
เออ
ว้ายสะดอก
อื
ก็บ่ได้
ได้ ไปขึ้นยังล่ะปู
ยังแล้ว
โอ้
อันนั้นขึ้นก็มาฝากตัวสิไปคืน
โอ้ โอ้เอามาให้ดีนี่ก็ได้
นี่เด้
โอ้นั่นนะครับนี่ครับปูถือเด้อครับเด้องวดที่แล้ว18เนี่ย ได้ตรงๆเลยนะครับเด้อ โอ้
มันเอาบ่ได้มันก็เลยได้08
เออ
8นี่
เออมันก็ได้เอ้า มันหันมัน18บ่แม่นติเนาะเออก็ออก18ก็ได้18ตัวปู
18เดี๋ยว ได้18นั่นล่ะ
อืม
แต่ว่ามันซื้อบ่ได้มันได้ 08
ไล่สดบ่นี่ไล่สดบ่นี่
บ่ ว่าไลฟ์สดครับ
นี่วันนี้ไปเป็นจังซี่แล้วบัดนี้
งวดนี้บ่ โอ้นี่ดิครับปูเอาไว้แล้วเด้อครับเด้อนี่4858นะนี่ปูซื้อไว้แล้วเรียบร้อยครับ4858นะครับเด้อ4858เห็นบ่เนาะอันนี้เนาะ
เห็นบ่อันนี้
เอาเห็นอยู่ครับ
เห็นเนาะ
เห็นอยู่ครับ ปูซื้อไว้แล้วครับ4858เอา นี่4858เอานี่ครับ เอาไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว
บ่มีขายเลย 4858
อันนี้ 42 42 48 8 8 5 8 4บ่ปู
ที่แม่นซะล่ะมันบ่มี
อันนี้42บ่มีปูก็เลิกตัวกลับไป
58 บ่มีเลยกลับไป
48กับ85เอาว่ามันออกตัวนี้ระบบปูบัดนี้
นี่เด้ จังว่านี่แหละ
โอ้ย
ตัวนั้นแม่นบ่เอาตัวใดบัดนี้
นี่385นี่ไหม
เออสิแม่นนั่นน่ะ
โอ้ยนี่385ครับเด้อนี่โอ้ปิวลงมานี่
มันปลิวให้ไปเบิ่ง
ปิวให้เบิ่งเรียบร้อยแล้วนี่เอานี่เห็นว่านี่385
นั่นแหละ
ครับเด้ออันนี้ของปูไว้แล้วครับนี่ปูลำพะเนียงเฮาครับงวดนี้เด้อ เน้นๆครับเอาเฮาเอาคักๆงวดนี้เอาคักๆครับ
เอาหยิบไว้ให้เด็กน้อยดอกว่า พาก็บ่ซื้อดอกเลขเพิ่งแต่บ่ไปขึ้นดอกเขาบ่มาเขาเล่า
นี่ครับเรียบร้อยได้แล้วครับบัดนี้เอาตัวปูบอกนี่แหละครับ
นี่กำลังเสียวอยู่2ใบครับ
อัน22เลขรถก็ได้
นี่ครับสำหรับงวดนี้ของปูลำพะเนียงนะครับเด้อของปูลำพะเนียง
จังว่าปีนี้น่ะ ข้อยคิดว่าสาธุเป็นมาหวยยายสิ บ่ได้หลายก็ได้น้อยจั่งซี้ก็ใคร
ผู้ไว้ก็ มาอยู่กับปูเนาะครับเนาะมาคุยกับปูมาแต่เช้า
บ่นั่น
แต่ว่าสิมาเอาตัวดีลงให้เนาะครับเนาะก็เอาก็ได้แล้วครับปูเพิ่นให้มาเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นเลขฝันติปูจังไดก่อน
เลขฝัน
เลขฝันปูเด้อครับเด้อแต่ว่าปูหมู่บ้านนี่ปูไปหมู่ก้อนนี่ ปูไปบันดุงมาครับ ไปบันดุงมาไปตุลาคัดพอไว้หูจักพอไว้ก็สินำปูไปอยู่นี่บ่หูจัก <laughs> เลยว่าได้นำไป ว่านี่ก็ตลอดตลอดอยู่ ไปตลอดเอาสำหรับคลิปนี้ก็เริ่มกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอไว้นะครับเด้อ เอา ได้ตัวดีเนาะครับเนาะ สวัสดีครับสวัสดีอย่างงามๆครับ